ฝรั่งเศสกองกลางเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เฮ้ยไม่ใช่กดแล้วเนี่ยหนักกว่าเดิมไม่ล็อกแน่นะวิฮอลแลนด์ปีกซ้ายทีโอเฮ้ยตัวนี้เนี่ยนะไปลุกแล้วเว้ยญี่ปุ่นครับกองกลาง ปิดคลิปได้เลยครับไปลุก โอ้ยทีมชาติอะไรวะเนี่ยปีกขวา ถือว่าดีไหมนันเดสกา สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ติดเต๋า X FIFA Online4 นะครับผมกับกิจกรรม Double Reward นะฮะก็วันนี้จัดไปเลยครับ 20,000 บาท
จุกจุกไป
ปึ้มยืนยันเรียบร้อยครับโอเคเราต้องคัดออกก่อนเนาะเซตละ1รางวัลเพื่อเริ่มเล่น
เอาอะไรออกดีครับ อันนี้เอาไอคอนออกแล้วกัน
เราจะเปิดยังไงดีทีละ200ไปเลย โอเคโห200ยังได้ไม่ครบอะครับ เหลืออีกหนึ่ง โอเคโอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเรารับของก่อนนี่ 20,000 ฮะ 20,000 จัดไปฮะ200ใบไม่ครบครับขาดอีกหนึ่งโอ้โห อะไรครับเนี่ยใบเดียวเองใบเดียวเองมันจะเกินไปไหม ทีเดียวได้ไหมทีเดียวได้ไหมโอ้โหเหลือใบเดียวอีกแล้วครับดาบ10ซึ่งใบนี้ได้ยากได้ยากครับ
อืม อืม
ให้มันได้อย่างนี้สิ ให้มันได้อย่างนี้สิโอ้โห ยากเกินเผื่อมันได้หมด นี่ไงได้เลย200ทีเดียว200ทีเดียวครับได้หมดเลยครับไป200ครับ ไอ้ยา อีกอันหนึ่งอีกแล้ว
อีกแล้วดาบ10ดาบ10 23 TOTS
เดี๋ยวพอได้มานะถ้าเป็นตัวล็อกอีกแล้วก็จะฟาดการีน่าให้ปาม ปามเอาได้บวก8มาโอเค สุดท้าย โอเค ได้มาแค่อันเดียวตอนนี้เราได้มาทั้งหมดแจ็คพอตที่คุณสะสมอยู่ได้แค่25อันเองอ่ะแล้วคุณดูอันดับหนึ่งดิคือไป100กว่าแล้วครับโอเคเปิดเสร็จเรียบร้อยไม่ใช่กดแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าเกมมันดีกว่าครับมาเกมมาแล้วจ้ะกระตุกนิดนึงนะฮะนานจัง เกมค้างไปแล้ว ตอนนี้คอมผมเป็นอะไรครับเนี่ยคอมผมเป็นอะไรครับเนี่ยโอเคมาแล้วครับไปวันนี้ 20,000 บาทนะผมขอรับของก่อนนะครับ ระหว่างรอหรือว่าคอมเราถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้ว <laughs> ก็ไม่นะมันยังไม่ถึง10 ปีเลยคอมจะเปลี่ยนได้ยังไงใช่ไหมครับต้องให้สัก10 ปีก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนคอมอีกทีถ้ายังไม่ถึง10 ปีเราก็ไม่เปลี่ยนวันนี้แหละวันของพี่กระตุกแบบนี้แสนล้านแตกแน่นอนน่าพูดดีครับเดี๋ยวพี่เต๋าขอไปเคลียร์นักเตะสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดการ์ดกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นนะครับขอแสดงความยินดีกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับเมื่อคืนก็ชนะโคเวนทรีนะครับโดยการ comeback นะฮะ2-1ครับผม โคตรมันล่ะเมื่อวานนี้แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนอาร์เซนอลด้วยนะครับที่ยิงนาทีบาปแล้วก็มาชนะจุดโทษนะฮะโอ้โหไอ้ทอตซาลูกนั้นถ้ามันไม่กล้ายิงนะก็ไม่มีโอกาสแล้วอ่ะนาทีสุดท้ายแล้วอ่ะเนอะเมื่อคืนใครดูบ้างครับใครดูอาร์เซนอลกับแมนซิตี้บ้างคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยครับว่าทีมไหนสมควรจะเป็นผู้ชนะแต่เล่นดีทั้งคู่อ่ะเล่นดีทั้งคู่เลยอาร์เตต้าก็แบบสิทธิ์ล้างครูไปเลยครับเมื่อวานนี้โอเคมาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับมาดูกันว่าเติมไป 20,000 บาทเราจะได้เท่าไหร่นะฮะตอนนี้มีอยู่ 3,620,000 ล้านล้านนะฮะ62นะตอนนี้มี62จะถึง4ล้านล้านไหมตอนนี้เติมไป 20,000 ไม่ถึงอ่ะได้มาประมาณ 200,000 ล้านล้านได้มาประมาณ 200,000 ล้านนะ 200,000 ล้านถูกใช่ไหมหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้าน20ร้อยล้านพันล้าน หมื่นล้านแสนล้าน มาลุ้นเปิดบวก8กันเลยดีกว่ามีไม่กี่ใบนะครับกิจกรรมนี้บวก8โอเคไล่เกลือก่อนแล้วกันนะครับไล่เกลือก่อนไล่เกลือก่อนบวก3ถึงบวก5นะครับเปิดไปเลย2ใบ คัด10เอาคัด10เลยฮะ ดูจากคัดเริ่มจากคัด10เลยเหรอ ฮุมโบใบนี้แล้วกัน108บวก108บวกนะครับมาลุ้นกันว่าตัวที่ดีที่สุดคือ ลุยคอสตาที่เหลือก็เฉยๆนะครับลุยคอสตาน่าจะขายออกอยู่
ขายดี โอ้ตัวนี้ก็ดีเหรอ ไปไปตัวนี้ขายไม่ออก
โอเคเปิดต่อครับใบแรงๆก่อนเหรอเอาบวก5ครับบวก5บวก5แน่นอน ไปครับหมื่น ไฟลุกหรือเปล่าไฟลุกหรือเปล่าครับใบนี้ไม่รู้ stat 110เอง ขอไฟลุกได้ไหมใบนี้มันบวก5แน่นอนเลยนะ110กับ109 stat 110กับ109โอ้โหอย่างเซ็งอ่ะ109บวก3ถึงบวก5บ้าง2ใบไปเลย ไฟลุกแล้วจ้าฮอลแลนด์ปีกซ้าย TOTS ครับ ใครเนี่ย เบอร์กวาย ถูกไหมฮะผมอ่านชื่อถูกไหมครับเบอร์กวายตัวนั้นนี่อันนี้ 42,000 M นะฮะ เฮ้ยเขาทำยังไงอ่ะ ใช่ต้องไปนิ้วนาง ต้องไปนิ้วนางอย่างนี้ ดาบ50แล้วกันไม่ต้องคัดเนาะดาบ50ดาบ50แล้วต้องคัดไหมฮะ ไม่คัดเนาะไม่คัดเนาะ เปิดไปแล้วครับใบแรกใบแรกฮะ ไฟลุกแล้วครับใบแรกโมซาร่าครับ โมซาร่า 10,000 ไป5ใบเลยแล้วกัน นี่ขนาดโมซาร่ายังแค่10,000เอง โมซาร่า ใครเอ่ยกองกลางอังกฤษ จูดเบลลิงแฮมคิมมินแจกโยซาก้าโอเค draft 10ครับ draft 10ไม่ต้องคัดหรอเนาะเอาเรียงตามราคาดีกว่าเรียงตามราคาขายเลย เสื้อเลสเตอร์ผมจะร่วงแล้ว
เอาลายเซ็นโชว์เสื้อหน่อย นี่ลายเซ็นทุกคนนะครับรวมถึงโค้ชด้วย
จากก็มีผ้าพันคอแมตช์ที่มาเตะกับสเปอร์นะฮะมันมากวันนั้นที่ราชมังคลากีฬาสถานนะผมไปดูมาโหอย่างมันอะแฮร์รี่เคนซอนคือแบบเล่นประสานกันคือแบบโอ้โหโคตรมันเล่นอย่างมันอะ <laughs> เล่นอย่างมันเลยไป6ใบเลยครับเติมไป 20,000 บาทได้มาทั้งหมด6ใบ23 TOTS Draft 10จัดไปครับใบแรก ใบแรกครับอังกฤษนะ อาร์เจนตินา เมสซี่มานะครับเมสซี่อันนี้ถือว่าแย่ไหมหรือว่ากลางๆกลางๆหรือว่าแย่ฮะล่างเลยเหรอล็อกเหรอล็อกเมสซี่เหรอ เมสซี่นี่ยิงทุกนัดเลยนะตอนนี้ อาร์เจนตินาอีกแล้วโอ้โห โอเค โอเคครับ รู้แล้วครับว่าล็อก โอ้โห รูปแบบโกนหนวดโกนเคราด้วยนะ อ้าวแฮร์รี่เคน หนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิม แฮร์รี่เคนหนักกว่าเดิม อังกฤษโอ้ นี่ใครเดบรอย เดบรอยเลย เควินเดบรอยเนี่ย 15,000 ครับ 15,000 ครับเดบรอยเดอ อันนี้ก็น่าจะล็อกเหมือนกัน อังกฤษโอ้โห มันมาทีละสองทีละสองเลย ใบสุดท้ายแล้วครับไปครับใบสุดท้าย ปึ้ม ออกมาเป็น step เลย2เคน2แล้วก็เคนเมสซี่2ตัวเคน1ตัวเมสอะไรเควินเดบรอย2ตัวเมสซี่1ตัวเอ้ยแฮร์รี่เคน1ตัวเฮ้ย ไม่ล็อกแน่นะวิออกอยู่2ตัวอ่ะมาลุ้นบวก8กันดีกว่าครับมาลุ้นบวก8กันดีกว่าผมเปิดไปเลย7ใบไม่ต้องรีรอแล้วมี7ใบจะออกบวก8มาให้ไหม เอาไปลุกแล้วเว้ยญี่ปุ่นครับกองกลาง WC ใครเอ่ย ทานากะ 590,000 เหรอเฮ้ย 590,000 เหรอตัวนี้เนี่ยนะ 598,000 ล้าน ผมขายจะมีคนซื้อไหมครับโหอยากรู้ stat เนี่ยความเร็ว110เองพลังการยิง106ส่งบอล109เลี้ยงบอล112ประกบตัว108แต่วันนี้ผมแสนล้านแตกแล้วนะครับปิดคลิปได้เลยครับ เกือบ6แสนล้านตอนนี้ใจเย็นพี่ยังไม่ปิดครับยังไม่ปิดโอ้โหคนเข้ามาดูแล้ว233คนเข้ามาปุ๊บเจอเลยเป็นไงธนาคารผมเป็นไง6แสนล้านเห็นราคาที่ผมอึ้งเลยอ่ะมาลุ้นบวก8ครับอันนี้จะมีปีลิเวอร์พูลเชลซี BTB LN เรอัลมาดริดแล้วก็ WC 22นะฮะ มีทั้งหมด6ใบพลัง TK กูต้ามา TK กูต้าครับพลังมาแล้ว พลังมาแล้ว พลัง TK ครับ เปิดเลยนะ6ใบสปอนเซอร์หลักของเราทีเดียว6ใบไปเลยทีเดียว6ใบไปเลยพลังกูต้า จัดไปครับบวก5ถึงบวก8มีกระตุกนิดนึง ไฟลุกครับ สเปนโอ้โหกองหลัง ใครเอ่ย โอ้ยเกือบแสนล้าน อินดิโก้มาติเนสมะโอ้โหจอห์นบานเฮ้ยตัวนี้ก็โหดนะ stat 116นะครับกองหลังเซบีย่าไหมเซบีย่าพลังกูต้าพลังทีแคร์ครับพลังทีแคร์กูต้าครับ เดี๋ยวขอเก็บกูต้าไปพักก่อนเดี๋ยวค่อยมาตอนสุดท้ายคุณพ่อเพิ่งย้ายไปบาซ่าตอนนี้ไปบาซ่าแล้วราคา up แน่นอนฮะราคาขึ้นแน่นอนเดี๋ยวต้องลองเอามาเล่นดูนะครับน่าจะเร็วนะความเร็ว107ประกบตัว117กายภาพ115ส่งบอลดี104 FP เท่าไหร่ FP 20 20 กว่า FP 21โอเคเอาใบนี้ต่อครับ98บวกมี LN BTB FA โอเคครับอันนี้บวก5ถึงบวก8แต่ว่า stat เพิ่มขึ้นมานะฮะเป็น98บวกแต่เสื้อเลสเตอร์เปิดครับ ไป ไฟลุกแล้วบวก8แน่นอนฝรั่งเศส กองหลังอีกแล้วเหรอ ใครอะ อุมติตี้บวก8เพิ่งขายบวก6ไปบวก8มาแล้ว48,000บาซ่าอีกแล้วบาซ่าอีกแล้วอันนี้ FP 20นะฮะน่าเล่นเหมือนกันอุมตีตี้อุมตีตี้ไปต่ออีกใบครับ ยังไม่หมดขอลุ้นบวก8อีกหน่อยฮะไอ้บวก8มารัวๆ ฮัตชินสัน ไปต่อกันไปนี้ครับอ้าวเต็มนักเตะเต็มฮะธนาคาโอ้โหคนขายเพียบคนขายเพียบอินดิโกมาติเนสนี่ stat เทียบกับอุมติตี้เลยเลเวล5ไป เลเวล5 team color บวก3เฮ้ยอินดิโกมาติเนสเก่งกว่าอุมติตี้อ่ะถนัดเท้าซ้ายด้วย ขายครับขายกดแล้วมุดโต๊ะครับถ้าเป็นวารานรวยเลยเอาติดบวก4อีก เอาเข้าไปโตนาริพอก่อนเดี๋ยวเราไปเปิดต่อครับยังไม่หมดแค่นี้นะครับเรายังเหลืออีกบวก8อีกให้ลุ้นอีก6ใบนะฮะอ่ะมาฝั่งนี้กันก่อนเสื้อเรอัลมาดริดกันก่อนบวก6ถึงบวก8 stat 100บวกรอคืนนี้ครับเพิ่มวัตถุดิบตีบวกวันนี้ไม่ขายทีแค่นะครับเดี๋ยวทีแค่ขอตอนท้ายเลยได้ไหมมาไปกันต่อครับไปทีละใบก่อน ขอคนโหดได้ไหม เซดอก็มา ไฟลุกแล้ว อังกฤษกองหลังแฮร์รี่แม็กควายเปล่า แฮร์รี่แม็กควายเปล่า จอห์นสโตนบวก7จอห์นสโตนบวก7เอามาทำไมอ่ะอยากได้ บวก8อ่ะดูดิดูครับไปต่อฮะ อีก2ใบ ใช้พลังแม็กควายครับตัวนี้เลย เมาส์หายพารวย สูตรเมาส์หายเราจะเก็บไว้ตอนท้ายๆครับ หน้าม้าการีน่า โอ้โหใบนี้คือ จบแล้ว มาดราฟ150ครับ โอเคไฮไลท์เรามาแล้วครับแต่ก่อนอื่นขอขายของก่อนนิดนึงนะฮะสปอนเซอร์หลักของเรานะครับทีแคลกูต้านะครับผมสำหรับน้องๆทุกคนนะฮะหรือว่าพี่ๆทุกคนนะครับที่อยากหน้าขาวตัวขาวนะครับผมแล้วก็ใสด้วยนะฮะตัวนี้เลยนะครับทีแคลกูต้านะครับมีทั้งหมด30เป็นนะฮะกิน3เวลานะครับผมก่อนอาหารเช้า2เที่ยง2แล้วก็เย็น2กินไปเลยนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยมีวิตามิน3ตัวเลย3 in 1เลยนะครับมีวิตามินซีนะครับแล้วก็กลูตาไทโอนแล้วก็มีคอลลาเจนจากปลาทะเลนะครับผม3 in 1 เลยราคา490 บาทนะครับช่องทางการสั่งซื้อนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะฮะอายุ15 ปีก็สามารถทานได้แล้วนะครับทีแคลกูต้าตัวนี้นะครับนะจัดไปครับจัดไปสปอนเซอร์หลักของพี่เต๋าในการเปิดการ์ดในวันนี้นะฮะ 20,000 บาทนะครับผมทีแคกูต้านะฮะอย่าลืมนะครับฝากด้วยนะฮะทีแคกูต้าใบทีเด็ด ขอให้ดีๆนะครับหน้ามาการีน่าแสนล้านแตกกด1ครับไม่แตกกด2ครับผม พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว สูตรของเราถือทีแคกูต้าครับแล้วกด1แช่ไว้รอเมาส์หายแล้วก็ปล่อยครับรอเมาส์หายถือทีแคลแล้วก็ปล่อยครับใบแรกไปแล้ว WC 22บวก8ตัวแรกใครเอ่ย ฝรั่งเศสกองกลาง ใคร ลาบิออตครับ 237,000 ครับผมยูเวนตุสฮะ ถือว่าดีไหมราบิออตตัวแรกของเราวันนี้คุ้มครับแสนแรกแตกแล้วครับผมกองกลางนะฮะจากยูเว่นึกว่าป๊อกมา <laughs> ถ้าป๊อกนี่ลั่นเลยอ๋อ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ต่อไปต้อง119อีกตัวขอโหดขอโหดใบสุดท้ายของวันนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่เต๋าด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะได้มาเปิดกันอีกนะฮะกด1แช่ไว้ครับรอเมาส์หายถือทีแคลกูต้าไว้แล้วก็ปล่อยครับผมอย่าลืมไปจัดด้วยนะครับทีแคลกูต้าครับ490 บาทครับผมไปแล้วครับใบนี้ ไปลุก โอ้ยทีมชาติอะไรวะเนี่ยปีกขวา ใคร นันเดสกา นี่ทีมชาติอะไรนะอุรุกวัยใช่ไหมฮะ117ถือว่าประสบความสำเร็จครับวันนี้แสนล้านแสนล้านแตกนะฮะขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะจ๊ะโอเคมาสรุปกันครับนี่ราบิออตนะครับ
ทีมคัลเลอร์สัก
8 ติดก็ครับนี่ตัวนี้ครับที่ผมได้มาครับ598,000 ล้านนะฮะเดี๋ยวรอก่อนรอดูคลิปนี้ก่อนนะถ้าคนกดไลค์เยอะยอดวิวนะครับเยอะแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดกับกิจนี้อีกนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวซินวาพี่เต๋าเก็บไว้ใช้ก่อนนะครับยังไม่ขายตอนนี้นะครับขอโทษด้วยนะครับ